ผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนเองหน้าร้อนเปิดแอร์โดยปิดประตูไว้นานๆเป็นเวลาหลายชั่วโมงอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ในช่วงที่อากาศร้อนจัดความต้องการใช้อุปกรณ์ที่มีฟังก์ชันทำความเย็นในแต่ละตระกูลก็เพิ่มขึ้นหนึ่งในอุปกรณ์ทำความเย็นที่ต้องการมากที่สุดในปัจจุบันคือพัดลมไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศในบรรดาอุปกรณ์เหล่านี้เครื่องปรับอากาศสอยังถือเป็นอุปกรณ์ทำความเย็นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในฤดูร้อนอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ยังคงประหยัดค่าใช้จ่ายอยู่ความเข้าใจผิดที่เป็นอันตรายประการหนึ่งที่ผู้ใช้เครื่องปรับอากาศไม่ทราบคือการปิดประตูไว้เป็นเวลานานผู้เชี่ยวชาญหลายคนชี้ให้เห็นว่าการใช้เครื่องปรับอากาศโดยปิดประตูเป็นเวลาหลายชั่วโมงอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณได้ทำไมไม่แนะนำให้เปิดแอร์โดยปิดประตูไว้นานๆโดยปกติในการติดตั้งเครื่องปรับอากาศภายในห้องเพื่อให้ความเย็นไม่ฟุ้งกระจายและช่วยให้เย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประหยัดค่าใช้จ่ายหลายคนก็มักจะไม่เปิดประตูบ่อยๆอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยชี้ให้เห็นว่าการปิดประตูเป็นเวลานานและใช้เครื่องปรับอากาศอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิดแบคทีเรียที่เป็นพิษมากกว่าจำนวนแบคทีเรียในอากาศธรรมชาติถึง สามถึงห้า เท่า นอกจากนี้คนที่นั่งในห้องที่เปิดแอร์ตลอดเวลาจะรู้สึกอึดอัดแย่กว่านั้นจะรู้สึกแน่นหน้าอกไม่สบายตัวเนื่องจากขาดออกซิเจนสาเหตุหลักคือเนื่องจากห้องจำกัดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนภายในกับภายนอกเป็นเวลานานและจะส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจทำให้เสี่ยงต่อโรคทางเดินหายใจได้ ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำว่าไม่ควรใช้เครื่องปรับอากาศติดต่อกันเกิน ห้าถึงหก ชั่วโมงในห้องปิดแต่ทุกๆ สามสิบ นาทีควรเปิดประตูห้องเพื่อให้อากาศภายนอกเข้ามาแทนที่อากาศภายในเพื่อไม่ให้รู้สึกอับชื้นจากนั้นปริมาณก๊าซ ที่เป็นอันตรายจะลดลงและความเป็นไปได้ที่จะก่อให้เกิดการเจ็บป่วยต่อมนุษย์จะลดลงขณะเดียวกันหากอุณหภูมิอากาศภายนอกลดลงและเย็นลงผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ประชาชนปิดเครื่องปรับอากาศและเปิดประตูห้องให้กว้างเพื่อให้กระบวนการแลกเปลี่ยนอากาศดำเนินไปได้อย่างราบรื่นไม่ควรอยู่ในให้องค์ปรับอากาศติดต่อกันเกิน สี่ ชั่วโมงแต่ควรออกไปข้างนอกทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการหายใจบกพร่องและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิภายในและภายนอกห้องได้ง่ายมาตรการที่มีประสิทธิภาพอีกประการหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวถึงก็คือควรให้ความสำคัญกับการใช้เครื่องปรับอากาศที่มีหน้าที่กำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายในอากาศเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้ใช้ห้องควรติดตั้งพัดลมระบายอากาศเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของอากาศภายในห้องพัดลมไฟฟ้าก็เป็นมาตรการที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของอากาศเย็นภายในห้องได้เร็วขึ้น